สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของเจ้าจิ้งจอกสีเทานะ วันนี้เจ้าจิ้งจอกก็จะมาแนะนำ Minecraft Mod Pack ให้ตัวหนึ่งเป็น Mod Pack ที่หมาโดนเพื่อนๆของหมาป้ายยามาทีหนึ่งหมาก็เลยเอามาป้ายยาเพื่อนๆต่อแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก แต่เป็น Mod Pack ตัวหนึ่งที่หมาก็คิดว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันไม่ได้อัปเดตเกินไป แล้วมันก็ ถือว่าเป็น Mod Pack ที่ เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น mod ที่ เฉพาะเจาะจงอย่างเช่นพวก RPG อะไรพวกนี้มันเป็น mod ที่เหมือนกับเราเล่น Minecraft ปกติ แล้วมันมีอะไรให้เราทำเยอะขึ้นหลายอย่าง แค่นั้นเองฮะ มันก็เลยเป็น mod ที่น่าจะเล่นค่อนข้างง่ายอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าใครชอบเล่น Minecraft แบบชิวๆ mod pack ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆเหมือนกันนะ ไอ้เจ้า mod pack ตัวนี้มันชื่อว่า Direwolf20 ถ้าเกิดใครคุ้นชื่อก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ มันคือไอ้นี่ฮะ mod pack ของถ้าหมาจำไม่ผิดเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะฮะเขาชื่อนี้แหละ แล้วเขาก็ แบบอารมณ์แบบว่าเป็นซีรีส์ Play to Let's Play Minecraft ของเขาอะแล้วเขาก็เอา mod หลาย ๆ อย่างมารวมกัน mod ที่เขาอยากเล่น mod ที่มีคนแนะนำ mod ที่มันยอดนิยมเขาก็มายำยำรวมกัน แล้วก็ อัพขึ้นมาให้พวกเราได้เล่นกันนะฮะ ก็จะอยู่ในไอ้นี่ ในตัวซีรีส์ของเขา อันเนี้ย ก่อนอื่นวิธีการเล่น mod pack ตัวนี้เราก็ต้องไปทำการ Download ไอ้นี่มาก่อนนะฮะ เจ้า MultiMC มาก่อน ลิงก์ Download ก็จะอยู่ในส่วนของ description นะฮะ MultiMC ก็หลังจากที่เราเข้าไปที่ตัวเว็บนะฮะ เลือกไปที่ Download แล้วก็หมาแนะนำให้เป็น development version นะ มันจะมีเวอร์ชันธรรมดากับ development หมาแนะนำเป็น development แล้วก็เลือก OS ที่เพื่อนๆต้องใช้ ถ้าเกิดใช้ Windows ก็ Download Windows พอ Download เสร็จปุ๊บ มันจะได้เป็นไฟล์ RAR เราก็เอามาแตกไฟล์แล้วก็กดเข้า MultiMC ได้เลย เพราะว่ามันไม่ต้อง install มันก็จะออกมาเป็นหน้าจอประมาณนี้นะฮะ มันจะไม่มี instant อย่างของหมาตรงนี้นะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเลือกไปด้านบนขวานะฮะ ด้านบนขวาเนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับ Account ซึ่ง MultiMC เนี่ยต้องใช้ Minecraft ID แท้ในการเล่นนะฮะ เพราะงั้นจะเป็น ID มือ 1 มือ 2 มือ 3 มือ 4 ก็แล้วแต่กันไป แต่ว่าต้องเป็น ID แท้ เพื่อนๆก็กด manage account add account อะไรกันให้เรียบร้อย login สำเร็จเสร็จปุ๊บ เราก็มากด add instance ขึ้นมา การกด add instance เนี่ย มันก็จะปรากฏหน้าจอออกมาประมาณนี้นะฮะ นี่ ออกมาเป็นหน้าจอประมาณนี้ปึ้ม ตรงข้างบนก็ใส่ชื่อตามที่เราต้องการได้เลย กรุ๊ปไว้แบ่งกลุ่มเฉยๆ มันก็จะมีหลายหมวดให้เราเล่นนะฮะวานิลาก็คือ Minecraft ปกติ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น Minecraft Mod Pack มันก็มีหลายอย่างมากอย่างเช่น Pixelmon Sky Factory RPG อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนอยากเล่น mod ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือจะเล่นที่เจ้าจิ้งจอกป้ายยาอยู่ก็ได้แล้วแต่ ที่เจ้าจิ้งจอกจะป้ายยาก็จะอยู่ในหมวด FTB นะฮะ เลือกไปที่ FTB Presented Direwolf20 1.16 ภาษาไทยภาษาอังกฤษปนกันมั่วแล้วไม่เป็นไร ตัวนี้ก็จะเป็น Minecraft อันนี้นะครับ Mod Pack ของเวอร์ชัน1.16.5 เพราะงั้นมันก็ไม่อัปเดตเกินไปเนาะ ตรงนี้ด้านล่างเขาจะเขียน เวอร์ชัน selected อยู่ ตรงนี้ตอนที่หมาอัดคลิปเวอร์ชันล่าสุดของมันเป็น 1.10.1 นะฮะ ถ้าเกิดมันมีอะไรอัปเดตมากกว่านั้นเพื่อนๆจะเล่นตรงนั้นก็ได้ แล้วแต่ แต่อันนี้พอดีของหมามันช่วงนี้มันมีแค่นี้ก็หมาก็เอาแค่นี้แล้วกัน ก็กดโอเคไปฮะ แล้วเดี๋ยวตัว MultiMC เนี่ยมันจะทำการดาวน์โหลดไอ้พวก Mod Pack ตัวนี้ขึ้นมาให้ มันก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะฮะ ก็แล้วแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนกับการต่อไปต่างประเทศนะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จอย่าเพิ่งกดเข้าเกมนะ อย่าเพิ่งกดเข้าเกม setting กันนิดนึง เพราะว่ามันจะมีจุดที่ต้องเซตนิดนึงฮะ เพื่อทำให้เราเล่นได้ราบรื่นขึ้น จุดที่เราต้องเซตนะฮะ กดคลิกขวาที่ Instance ที่สร้างขึ้นมา เลือก Edit Instance แล้วมาที่ตรง Setting ฮะ ที่มาไฮไลท์ไว้เนี่ย แท็บแรกที่เขียนว่า Java Memory ให้ติ๊กถูก แล้วก็ตั้ง Maximum Memory Allocation ด้านล่างนี้ ให้เป็นอย่างน้อย8 กิก จะใส่มากกว่านั้นก็ได้ แต่หมาแนะนำขั้นต่ำ8 กิก ใครมีแรมน้อยกว่านี้หมาก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันอาจจะเล่นลำบากหน่อย เพราะว่าไอเนี้ยมันเป็น mod pack ที่รวม mod ประมาณ 197 ตัว เพราะงั้นมันเยอะมาก <laughs> เราควรจะต้องให้แรมกับมันพอสมควรหน่อย เกม Windows สามารถตั้งค่าอันนี้ได้นะ ตั้งค่า Resolution ได้ อย่างของหมาจะเป็น 1280 x 720 ใครเล่นมากกว่านั้นก็ปรับตามสะดวกเลย Loader Mod Loader Mod จะเป็นการแสดง mod ที่ Instance นี้มีอยู่ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีเยอะแยะพรืดเลย ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ mod อะไรเพิ่ม ก็เอา mod ลากใส่ไอ้หน้าจอ Loader Mod เนี่ย แล้วก็ลุ้นเอาว่ามันจะบึ้มหรือเปล่านะฮะ ลุ้นเอาลุ้นเอา <laughs> การเล่น mod ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เล่นในการลุ้น หลังจากที่เรา setting อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บจะกด launch เลยก็ได้ หรือจะมากด double click ข้างนอกก็ได้นะฮะ แล้วแต่มันก็จะโหลดเข้าเกมนานพอสมควร แล้วแต่ความไวของเครื่องแต่ละคนนะฮะ อย่างของหมาก็น่าใช้ได้อยู่ เครื่องก็ไม่ได้เป็น high end อะไรนะ อย่างว่ามันคือ mod pack ที่เขายัดนู่นยัดนี่มารวมกันนะฮะ 197 ตัว เยอะแยะตะแปะไก่ <laughs> บอกได้เลย ก็อันนี้หมาก็เลยมีการโหลดเข้าเกมไว้ล่วงหน้าแล้วนะฮะ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ นะ เวลาเข้าเกมมาเสร็จปุ๊บหน้าจอมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถกดไอ้นี่ได้เลย ตั้งค่า option ตั้งดูว่ามี mod อะไรก็ได้ จะเล่นกับเพื่อนก็แล้วแต่ อันนี้เดี๋ยวหมาจะสร้าง world เป็นไอ้นี่แล้วกันนะ world แบบ single player ไว้มานั่งไอ้นี่ มานั่งอธิบายให้เพื่อนๆดูว่าเออไอ้นู่นไอ้นี่มันมีอะไรนะ อ่ะ ตั้งชื่อ world simple simple อย่างเงี้ยนั่นแหละ จะโอนเนี่ยแหละ ง่ายดี สร้าง world ก็รอมันสักพักหนึ่งนะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละในการสร้าง world mod 197 ตัวมีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะฮะ มีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะ ก็ จุดเด่นของการเล่น mod pack พวกนี้ก็ นะมันก็เหมือนบุฟเฟ่ต์ฮะมันคล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์ เราอาจจะชอบ mod แนวหนึ่งเพื่อนของเราอาจจะชอบ mod อีกแนวหนึ่งหรือเราอาจจะแค่อยากลอง mod อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ใน mod pack ตัวนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างมันมีขีดจำกัดอะไรยังไงเราสามารถเอามาประยุกต์กับ mod ตัวนู้น mod ตัวนี้ได้ไหมอย่างเช่นสมมติเราเล่น mod โรงงานเราจะเอา mod สายเวทมนต์มาประยุกต์รวมกับ mod โรงงานได้ไหม มันจะเหมือนกับการแล้วที่เราเล่น Minecraft ปกติแต่มีอะไรให้เราทำเยอะขึ้นอย่างที่บอกนั่นแหละฮะ เพราะงั้น มันจะค่อนข้างตอบโจทย์ในการเล่นแบบ เพื่อนๆหมู่มาก แน่นอนว่าไอ้ mod ตัวนี้มันจะไม่มีจุดหมายปลายทางเพราะงั้นมันเล่นได้สักพักหนึ่งมันก็อาจจะเริ่มเบื่อเหมือน Minecraft ปกตินั่นแหละ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นอะไรกันประมาณไหน นะฮะ เริ่มมาเรามาอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างๆผึ้งหนึ่งตัว แล้วก็ Render World สนุกสนานมาก เราจะเล่นเหมือนกับ Minecraft ปกติในช่วงแรกนะฮะนั่นคือมาถึงเราก็หา wood มาทำ crafting bench จากนั้นเราก็เริ่มสร้างฐานสร้างบ้านอะไรกันพื้นฐานก่อนโอ้นู่นเกาะสแลม ดูดอกไม้ก็มีอะไรก็มานะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวหมาขออนุญาตกลับเข้าไอ้นี่แล้วกันนะฮะหมาขออนุญาตเปิดโหมดไอ้นี่นิดนึงครีเอทีฟนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันเพราะว่าหมาต้องการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับ ให้เจ้าจิ้งจอกเอาตัวรอดได้นิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำ mod กันค่อนข้างนานเดี๋ยวหมาจะโดนรุมยำตอนคืนเดี้ยงซะก่อน เราขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้ามันมีตัวอะไรมันลอยขึ้นมาหาหมาตรงนี้ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ โอเค แล้วเราก็กลับเข้าสู่ Survival Mode อุ้ย <laughs> มันมีหนังสือหล่นอยู่ตรงนั้นอันหนึ่งด้วยเดี๋ยว มันหล่นมาได้ไงเนี่ย เอ้ามานี่มานี่มานี่ เล่มนี้น่าจะได้จากตอนที่เราเจอพวกออร่ามั้ง น่าจะใช่น่าใช่ การเล่นก็จะเหมือนการเล่น Minecraft ปกติเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น mod pack ที่ ไม่ได้เป็น RPG เพราะงั้นมันจะไม่มี progressing ตายตัวแบบว่าเฮ้ยเราต้องไปเมืองนี้เราต้องไปตีบอสตัวนู้นไล่ไปเป็นลำดับลำดับอะไรอย่างนั้นเพราะงั้น เพื่อนๆอยากเล่นตรงไหนเริ่มเลยเพื่อนๆอยากเล่น mod ตัวไหนเล่นเลยหรือเพื่อนๆจะเล่นปกติแล้วค่อยไปเล่น mod ก็ได้แล้วแต่ เนี่ยแหละมันคือ Minecraft Mod Pack จับฉ่าย แต่สิ่งที่หมาจะมาแนะนำเพื่อนๆเป็นแนวทางตรงนี้ก็เพราะว่าไอ้ mod pack จับฉ่ายเนี่ยในเมื่อมันจับฉ่ายแปลว่า บางทีมันอาจจะมีอะไรให้เราทำเยอะเกินไปจนเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีเฮ้ยเราอุตส่าห์ลง mod pack ทั้งที เราจะมานั่งเล่นแบบปกติธรรมดาหรอมันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ว่าเราจะเริ่ม mod จากตัวไหนดีล่ะเฮ้ยไอ้นู่นก็เยอะไอ้นี่ก็เยอะไอ้นี่ดอกไม้อะไรเนี่ยไอ้นู่นแร่อะไรอะเราไม่รู้สักอย่างเลย เราก็จะไอ้นี่นะฮะสับสนไม่รู้จะไปยังไงต่อได้อย่างเช่นเนี่ยหมามองลงไปตรงนี้เนี่ยเห็นปะมันก็มีนี่ละแร่อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนู้นละ หรือไอ้น่ะดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ดูสิ ถ้า ใครไม่เคยเล่นเลยอาจจะงงนะฮะ เพราะงั้นเราจะเริ่มจาก basic ขั้นสุดก่อนนั่นคือการ เปิดหน้าจอ Inventory ขึ้นมา เปิดดูเมนูขึ้นมานะฮะ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีไอเทมทั้งหมดในเกมบอกเลยว่า 100 หน้าของเราเนี่ยมันมีไอเทมอะไรบ้าง เพราะงั้นเดี๋ยวหมาจะเริ่มต้นจากจุดนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆไปต่อจากตรงนี้กันเอง ก่อนอื่นเลย ทางขวามือเนี่ย มันจะเป็นไอเทมทั้งหมดในเกม มันเยอะเกินที่เราจะสามารถ search ได้ เพราะงั้นให้เพื่อนๆดูที่ด้านล่างตรงนี้ ตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยฮะ จะเป็นช่องสำหรับการ search ของ JEI เพื่อนๆสามารถ search ได้ 2 แบบคือ search ด้วยชื่อไอเทมหรือ search ด้วยชื่อของ mod หมาจะเริ่มจากชื่อไอเทมก่อนละกัน อย่างเช่นสมมุติ เพื่อนๆอยากรู้ว่า diamond ใน mod pack ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง เพื่อนๆก็พิมพ์ไป di พิมพ์ยังไม่จบ มันจะเริ่มฟิลเตอร์ละ มันจะเริ่มฟิลเตอร์กรองออกมาแล้วว่าอะไรที่เกี่ยวกับคำว่า di บ้าง ถ้าเพื่อนๆพิมพ์หมดไปมันก็จะล็อกแค่นั้นออกมา อ่ะ เรามาดูกัน คลิกซ้ายจะเป็นการบอกว่าเราจะสามารถหาไอเทมชิ้นนั้นได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง อย่างเช่นการ craft ก็ เอา diamond แปลกๆ ออกมากลายเป็น diamond ธรรมดา หรือเอาบล็อก diamond craft ออกมาเป็น diamond 9ชิ้น ก็ อย่างที่รู้กันเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูด้านบนเนี่ย มันจะมีวิธีอื่นๆในการหา อย่างเช่น การขุดเจาะใน Overworld World Generation มีโอกาสออกประมาณไหน ความลึกระดับไหนถึงจะมี หรือ การใช้ mod อะไรสักอย่าง อย่างเช่น ใช้เครื่องหลอมพลังงาน เพื่อหลอมของออกมา หรือการใช้ อะไรดีล่ะ ระบบแรงดัน อัดไอ้นี่ ก้อนแร่ไอ้ก้อนถ่าน 8 ก้อน กลายเป็นเพชร โอ้ ยิวกาวเหลือเกิน ระบบบดแร่ ระบบบดพวกของที่ไม่ได้ใช้ หรือแม้กระทั่งไอ้นี่นะฮะ ใช้เวทมนต์ดวงดาว เสกให้ แร่ diamond ore 1ชิ้น กลายเป็น diamond 5 ก้อนก็มี หรือบางทีอาจจะ generate ขึ้นมาจากพลังงานไฟฟ้าเลยก็ได้ แล้วแต่ว่าเราสามารถทำได้ยังไง อันนี้คือใช้นี่เลยนะ dupe ขึ้นมา dupe ขึ้นมาด้วย สมุดแห่งความขี้โกง แต่มันก็ไม่โกงขนาดนั้นนะ มันก็มีเงื่อนไขการใช้อยู่ คลิกซ้ายจะเป็นการบอกว่าไอเทมชิ้นนั้นหายไง แต่ถ้าเราคลิกขวาจะเป็นการบอกว่าไอเทมชิ้นนั้นน่ะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เนี่ยก็จะมีเยอะแยะ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะว่าเราจะสามารถเอาเนี่ย diamond ไป craft อะไรได้บ้าง โอ้โห recipe บานเบือกเลย วิธีการใช้เยอะมาก เราก็ไปดูนะฮะว่าเราอยากจะทำอะไรกับมัน อันนี้เป็นวิธีการหาจากไอเทมแล้ว เรามาดูวิธีการหาจาก mod บ้าง แต่ก่อนอื่นมาต้องบอกก่อนว่าวิธีการดูชื่อ mod ดูยังไง ก็เพื่อนๆลากไปหน้าไหนก็ได้นะฮะ แล้วชี้ที่ไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ดูด้านล่างสุดนะฮะที่เขียนเป็นตัวอักษรสีออกฟ้าๆมาคาวดอ อันนี้คือชื่อ mod ฮะ เนี่ยคือชื่อ mod เวลาเราจะ search จากชื่อ mod ให้เราพิมพ์ assign ตามด้วยชื่อ mod ตัวนั้นๆ อย่างเช่น เมื่อกี้มาคาวใช่ไหมเราก็พิมพ์ MACAW มันก็จะฟิลเตอร์กรองออกมาฮะว่ามาคาวทั้งหมดใน mod list ตัวเนี้ยในไอเทมทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็สามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้นว่า ถ้าเราจะเล่น mod สายนี้เนี่ย mod สายเนี้ยมันชื่ออันนี้ใช่ไหม เราก็กรองฟิลเตอร์มันซะหน่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้เช็คได้ว่า ไอเนี้ยวัตถุดิบแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างของใน mod ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนมันอาจจะมีของที่มันไม่ได้โชว์ใน list นี้ เพราะว่ามันเป็นของที่เฉพาะเจาะจงจัดๆก็มีเหมือนกัน เพราะงั้นก็ลองดูได้หลายอย่างนะฮะ อันนี้จะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับการค้นหาเพื่อ ไปต่อใน mod แต่ละตัว เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเราเอาฟิลเตอร์ออกทั้งหมดเนี่ย มีของทั้งหมดประมาณ100หน้า ซึ่งมันเยอะมาก มันเยอะมาก ถ้าเทียบกับ Minecraft ปกติ Minecraft ปกติเนี่ย ฟิลเตอร์ออกมาเนี่ย มันจะอยู่แค่ประมาณ5หน้าจอมั้ง เดี๋ยวนะ 6 มีแค่ 6 หน้า นั่นหมายถึงอีก 94 หน้าเนี่ย เป็น mod ล้วนๆเลย เยอะมาก เพราะงั้นบอกได้เลยฮะ ถ้าเพื่อนๆมาเล่นน่ะ หลง มันจะหลงได้ง่ายมาก เพราะงั้นเราอาจจะมีการต้องฟิลเตอร์กันนิดนึง หรือเพื่อนๆอาจจะดูจากไอ้นี่ก็ได้นะ หน้าจอตรงนี้ว่าให้มันมี mod อะไรบ้าง มีอะไรน่าสนบ้าง ก็ไล่กันไป ตรงนี้เดี๋ยวหมาจะขอ แนะนำ mod ตัวใหญ่ๆบางตัวให้เพื่อนๆเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะ หมาคงแนะนำ mod ทุกตัวไม่ได้เพราะ take ก่อนหน้านี้หมาแนะนำ mod เกือบหมด แม้จะเป็นตัวใหญ่ก็ตามเกือบหมด ผลสรุปคือวิ่งไปประมาณเกือบ50นาที ไม่ไหว มันยาวเกินไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมาแนะนำแบบสังเขปคร่าวๆว่า mod ตัวใหญ่บางตัวมันทำอะไรได้แล้วกันนะฮะ อ่ะ เรามาค่อยๆเริ่มไปแล้วกันนะ จากไอ้นี่แล้วกัน มาคาวเป็น mod ที่เกี่ยวกับการตกแต่งพื้นที่ต่างๆ สร้างบ้านแปลกๆ หน้าตาแปลกๆ จากเดิม ไม่มีอะไรเป็นพิเศษมาก Mana and Artify อันนี้เป็น mod เวทมนต์ เล่นกับพวก glyph เล่นกับพวก rune หมาไม่เคยเล่นตัวนี้เพราะงั้นหมาไม่ชัวร์ว่ามันทำอะไรได้นะ แต่น่าจะมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะอยู่ Mekanism เป็น mod สายโรงงาน ส่วนมากจะเกี่ยวกับการในนี่ฮะ การแปรรูปพวกแร่ให้มันเยอะขึ้น การสะสมพวกไอเทม การสะสมพวก ของเหลวต่างๆ เพื่อไปใช้กับโรงงานของพี่แกเอง แล้วก็ผลิต ไฟฟ้า เอากำลังไฟฟ้าจากที่อื่นมาใช้กับตัวโรงงานของมัน ปกติหมาจะเล่น Mekanism กับไอ้นี่เท่านั้น กับการแปรรูปแร่ เพราะว่ามันสามารถแปรรูปแร่จากก้อนเดียวกลายเป็น2 เป็น 3 เป็น 4 ได้ หมาเล่นไหวแค่ 3 4 นี่ โหดเกิน Modular Router ขนส่งไอเทม Natural Aura อันนี้หมาไม่เคยเล่นแต่รู้สึกว่าจะเล่นกับ Aura ทำได้เยอะ ทำได้ค่อนข้างเยอะอยู่Pneumatic Craft อันนี้จะเล่นกับพวกระบบแรงดันเป็นโรงงานอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็มีป้อมปืนด้วยแหละ <laughs> มี Sentry Turret ด้วย โรงงานมีเยอะฮะ โรงงานมีเยอะ Power ตามชื่อเลยคือเกี่ยวกับพวกระบบพลังงานไฟฟ้า เราจะสามารถหาพลังงานไฟฟ้าแบบง่ายๆจากเจ้าตัวนี้ได้ ง่ายไม่จริงหรอก ง่ายไม่จริงหรอก ขอบอก Petty Pipe เกี่ยวกับท่อ เพราะงั้นข้ามไป PSI โอ้พระเจ้าช่วย PSI ให้หมาอธิบายง่ายๆ คือเขียนโค้ดโปรแกรมไปยิงเวท ถ้าใครชอบเขียนโค้ดโปรแกรมอยากเห็นความอลังการของโค้ดที่มันออกมาเป็นยังไง ลองดูครับ PSI เป็น mod ตัวหนึ่งที่ให้หมาเล่นหมาไม่กล้าเล่น มันเยอะ มันเยอะแล้วมันเขียนกันสนุกสนานมาก RF2 เป็น utility เป็น mod ที่ทำได้ค่อนข้างหลายอย่าง ตั้งแต่สร้างของ ตั้งแต่สร้าง spawner ตั้งแต่ทำพวกโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้ทำได้หลายอย่าง Refine Storage เก็บของแบบเทพๆ แทนที่เราจะเก็บของในหีบ เราจะเก็บของยัดเข้าฮาร์ดไดรฟ์ โอ้บอกได้เลยเจ้าตัวนี้ประหยัดพื้นที่เก็บของได้แหลมกูดมาก ตัวต่อไป ตัวต่อไป Crate Crate ตัวนี้ให้เพื่อนๆนึกถึงไอ้นี่ พวกคลิปวิดีโอที่เป็นสายงานการผลิตของในโรงงานอย่างเช่นโรงงานผลิตเค้ก โรงงานผลิตเครื่องกระป๋อง mod ตัวนี้จะตอบโจทย์ตรงนั้นมากฮะ เพราะว่ามันจะไม่compact มันจะเป็นสายงานการผลิตที่ลากสายพวกสายพานอะไรพวกนี้ยาวปรืดไปเข้าเครื่องนู้นออกเครื่องนี้ปั๊มนู่นออกมาได้ไอ้นี่ Crate จะตอบโจทย์ตรงนั้นมากฮะบอกได้เลยถ้าใครชอบดูสายงานการผลิตสวยๆยาวๆอ่ะ mod ตัวนี้แนะนำแล้วก็ Immersive Engineering อันนี้เป็น mod โรงงานเหมือนกัน แต่จะเป็น mod โรงงานที่ไม่เน้นความ compact มันจะเน้นพวกสิ่งก่อสร้างหลาย ๆ แบบ อย่างเช่นกังหันน้ำมั่งเสาไฟฟ้า ลากสายไฟอะไรพวกนี้ฮะ พวกนี้จะเป็น Immersive Engineer ทำได้ค่อนข้างเยอะทำได้ค่อนข้างเยอะ คล้ายๆ Mekanism แต่ว่ามันจะดูเป็นไอ้นี่ มันจะดูไม่ได้เป็นบล็อกบล็อกเท่าเขาเท่าไหร่ มันจะมีความออกมาเป็นโรงงานสีโทนพวก steampunk พอสมควร เดี๋ยวดูซิมีอะไรต่อบ้าง มีอะไรต่อบ้าง Ash R Arch อ่านไงเนี่ย Arch Noveru มั้งหมาขออภัยนะถ้าหมาอ่านผิด อันนี้จะคล้ายๆกับ PSI มั้ง หมาไม่เคยเล่นเพื่อนหมาเคยเล่นอยู่แล้วมันอลังการมาก น่าจะคล้ายๆกับ PSI แต่ว่า Simple ลงมา อย่างที่เห็นนะฮะ มันจะมีพวก Glyphs อะไรพวกนี้ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ อย่างเช่น Glyph of Exchange Glyph of Place Block Glyph of Shield อะไรพวกนี้ ก็พอเดากันได้ใช่ไหมฮะว่าเราจะเอา glyph พวกนี้มาเรียงต่อกันเพื่อให้มันเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งในการไล่เวทออกไปเปรี้ยง ใครชอบเล่นสายเวทมา ใครชอบเล่นสายเวทมา มีอะไรต่อบ้าง Blood Magic Blood Magic รู้สึกจะเกี่ยวกับการ craft ของต่างๆ โดยที่ใช้การฆ่ามอนอะไรพวกนี้เป็นตัวแปร Astral Sorcery จอมเวทดวงดาวจะเล่นกับช่วงเวลาตอนกลางคืน เล่นกับหมู่ดาว สามารถ craft ของได้ สามารถแปรรูปสิ่งของได้ สามารถ สร้างพวก Ritual พวกแท่นพิธีเพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆ บางอย่างได้ และที่เด็ดที่สุดของมันคือมีความเป็น RPG ในตัว ถ้าเรามาเล่นสายนี้ไปจนถึงช่วงกลางๆ ตัวเราจะมีค่า status ที่คล้ายๆกันใน Path of Exile สามารถโยงพวก skill point ได้ ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นได้ เป็น mod ที่ไปได้เกือบทุกสายเลย มีตัวไหนต่อบ้างอีกเอ่ย มีตัวไหนต่อบ้างอีกเอ่ย Botania Botania เป็นกึ่งกึ่ง utility จับฉ่ายขั้นสุดมาก สามารถทำได้เยอะมากนะ ตั้งแต่ฟาร์มไปยันพวกอาวุธ ไปยันพวกระบบเก็บของอะไรบางอย่าง แต่ว่ามัน หมาเคยลองเล่นแล้วหมาไปไม่ถูก หมาไปไม่ถูกเลย ไอตัวเนี้ยหมาอาจจะไม่ได้มาเล่นในพวก Play 2หมานะ มันจะเล่นกับพวกดอกไม้แปลกๆที่เห็นตะกี้อย่างเช่นไอ้พวกดอกสีดำอะไรพวกนี้มันจะมีดอกสีดำ ดอกสีเหลือง ดอกสีเขียว ดอกสีฟ้า โอ้ยเต็มไปหมด เราจะเก็บดอกไม้มาค่อยๆค่อยๆก่อร่างสร้างระบบ Botania ขึ้นมานะฮะ มันจะมีเยอะมากเลย Botania นี่มีเยอะมาก ตามด้วยอะไรเอ่ย ดู Botania นี่ฮะ ยาวจริงนะเนี่ย CC Tweak รู้สึกว่าจะเป็นระบบไอ้นี่นะฮะ เก็บของอัตโนมัติ อย่างเช่นพวกขุดแร่อัตโนมัติอะไรพวกนี้ Chisel and Bit อันนี้ ไม่ข้าม ข้ามไปไม่ได้ Chisel and Bit คือการทำให้บล็อกบล็อกหนึ่งไงฮะ มันกลายเป็นบล็อกเล็กๆ จิ๋วๆได้ แต่มันจะเป็นลักษณะกระเทาะกระเทาะแตกออกไปเรื่อยๆทีนี้ทีนี้นะ อย่างเช่นสมมุติว่า ไอเนี่ยเพื่อนๆเห็นไอ้นี่ใช่ไหม Fireplace เนี่ย หน้าตามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะสามารถเจาะรูตรงกลางอ่ะ เจาะรูตรงกลางหรือแต่งให้มันทำเป็น pixel art ก็ได้ นั่นแหละคือ Chisel and Bit มีอะไรเพิ่มอีกบ้างเอ่ย มีอะไรเพิ่มที่เป็น mod ตัวใหญ่ Cyclic Cyclic คือ mod utility ที่ขี้โกงที่สุดเท่าที่ mod pack ตัวนี้จะมีละ มันทำได้หลายอย่างมาก อย่างเช่น วางสิ่งของโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย สามารถ craft สามารถซ่อมไอเทมได้ด้วยใช้พลังงาน สามารถเอา enchantment ออกได้ ทีละชิ้นทีละชิ้น แต่ที่น่าเกลียดที่สุดหมายกให้ Emerald 2 เพราะว่า Emerald เนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายมากถ้าเราเจอหมู่บ้านใช่ไหม แล้ว Emerald 2 เนี่ย มันเป็นของที่มันเหนือกว่า Diamond นะฮะ เพราะงั้นถ้าสมมุติเพื่อนๆช่วงต้นเกม เจอหมู่บ้านตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย เพื่อนๆจะมีของไวมาก แล้วมันจะมีของหลายอย่างอย่างเช่น Ward Charm การตกใน The End แล้วตาย หรือไม่ก็พวกEye of Ender ที่ปาไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง หีบไอเนี้ยหีบ Ender ใช้เก็บของพกติดตัวได้ โอ้ยเยอะแยะไปหมดฮะ Cyclic Cyclic นี่คือ Utility ที่ค่อนข้างชั่วร้าย Environmental Core เอาพลังงานไฟฟ้าเสกแร่ขึ้นมา สั้นๆ ง่ายๆ แต่ทำยากมาก ทำยากมาก Extreme Reactor เตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์ Industrial Forgoning เป็นโรงงานแบบ Utility สามารถผลิตกำลังไฟฟ้าได้ สามารถสร้างเครื่องฆ่า monster ได้ สามารถสร้างเครื่องดูแลต้นไม้ สร้างเครื่องดูแลสัตว์ได้ สร้างเครื่องจับปลาอัตโนมัติได้ พวกนี้คือ Industrial Forgoning มีอะไรต่อบ้าง มีอะไรต่อบ้างไหน ไหน เริ่มยาวแล้วPortality Portality สร้าง Portal สำหรับไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง Rats Rats บอกได้เลยว่า พอๆกับ Botany แต่เสื่อมกว่า Rat จะทำการเพิ่มหนูขึ้นมานะฮะ แล้วเราจะเล่นกับหนูเป็นหลัก อาจจะให้หนูตัวนี้ไปทำนู่นทำนี่ได้ เพื่อนหมาคนหนึ่งเล่นสายแรดตั้งแต่ต้นเกมยันเลิกเล่นน่ะ ยังไม่จบ tier ของแรดเลย มันเยอะมากแรดนี่เยอะมาก ถ้าใครอยากลองอะไรแปลกๆ อะไรที่เราสั่งมันไม่ค่อยได้ ลองแรดดูฮะ มันคือความ chaotic จริงๆ ไหนดูซิมีอะไรอีกบ้าง Statue Mod ช่างมัน Dolswer Dolswer จะเป็นคล้ายๆที่เก็บของนะฮะ จะเป็นที่เก็บของแบบที่เหมือนกับลิ้นชักอะไรพวกนี้ใช้เก็บของจำนวนเยอะๆ แต่ว่ามีชนิดน้อยได้ดี อย่างเช่น เก็บพวก cobblestone เก็บพวก dirt เก็บพวก stone อะไรพวกนี้ Storage Drawer ดีมาก ไม่แนะนำสำหรับการไปเก็บของหลายๆชนิดนะ แต่จะแนะนำสำหรับเก็บของชนิดเดียว ไอ้พวกนี้Structurize พวกนี้จะเป็นพวกตกแต่งบ้าน Wood Wood จะเป็นเหมือนการสร้าง spawner โดยที่ไม่ต้องมี monster ออกมาให้เราฆ่า มันจะเสก item drop ออกมาเลย เพียงแต่ว่าการสร้าง Wood spawner ของ Wood แต่ละอันเนี่ย มันจะมีขั้นตอนการสร้างที่ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรอยู่ ถ้าใครชอบเล่นพวกสาย spawner อะไรพวกนี้มาสาย Wood ฮะ สามารถทำได้ตั้งแต่ไอ้นี่นะ ฟาร์มของจากหมูไปจนถึง Ender Dragon แล้วแต่เพื่อนๆอยาก เพื่อนๆสามารถทำได้ถึงขั้นไหน เอาสิ มันมีให้ทำ มันมีให้ทำ Apply Physics Apply Physics เป็น Utility สามารถทำได้ตั้งแต่เก็บของยัน craft ของ มันคือเวอร์ชันอัปเกรดของ Refine Storage ถ้า Refine Storage ใช้เก็บของแบบเป็นข้อมูลไบต์ Apply Energistic ก็คล้ายๆกัน แต่ว่ามันทำได้เยอะกว่า ตัว mod ตัวนี้มันจะมีอะไรให้ทำเยอะกว่ามาก ถ้าใครคิดว่า Refine Storage มันง่ายเกินไป มาเล่น Apply Energistic ดูฮะ เผื่ออาจจะเป็นบ้า <laughs> ที่เหลือมันจะเป็นพวกระบบซ่อนสายไฟของไอตัว Apply Energistic นะฮะ เยอะเยอะเยอะแล้วค่อยข้ามไปเป็นอย่างอื่นReliquary อันนี้จะเป็นพวกระบบ relic หลายๆอย่าง อย่างเช่นพวก charm อะไรพวกเนี้ย พวก charm พวก potion พวกกระสุนปืนที่มีเอฟเฟกต์แปลกๆ หรือบางทีอาจจะเป็นในนี้ก็ได้ของที่พกติดตัวไว้แล้วเราได้ buff อะไรบางอย่างขึ้นมา อันเนี้ยจะเป็นส่วนของ Reliquary Twilight Forest Mod RPG เราจะโดดเข้าไปในโลกของ Twilight Forest แล้วก็ไปตีพวกบอสอะไรพวกนี้ตามลำดับขั้นตอนไป อันนี้เขาเพิ่งเพิ่มมาทีหลัง ก็สนุกดีนะ Twilight Forest ก็สนุกดี บอสโหดดี ไม่โหดดี โหดมากด้วย Tinker Construct Tinker Construct เป็นไอ้นี่ฮะ การสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาแบบง่ายๆ อย่างเช่น เราอยากทำ pickaxe ด้วยโลหะชนิดพิเศษที่ไม่ใช่ของที่แบบดั้งเดิมมีอย่างเงี้ย เราก็สามารถไอ้นี่ฮะ เอาโลสร้างเตาหลอม แล้วก็เอาโลหะมาหลอมใส่เครื่องพวกนี้ เพื่อเอาไปทำเป็นอุปกรณ์ต่อได้ Tinker Construct มันจะมีจุดเด่นตรงไอ้นี่ฮะ ค้อนขุดแร่ 3x3 ขวานที่ตัดไม้ทีเดียวทั้งต้น แล้วก็ดาบที่สามารถไอ้นี่ได้ฮะ เพิ่มโอกาส drop ของส่วนหัวศัตรูได้ แล้วมันจะมี mod อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆ Tinker ที่ชื่อว่า Tetra Tetra นี่ก็จะคล้ายๆกับ Tinker แต่ทำได้เยอะกว่า แล้วก็จะวุ่นวายกว่าด้วย แล้วแต่ความชอบ มาข้าม My Colony ไป My Colony ถ้าใครชอบเล่น The Sim จัดไปฮะ หมาอธิบายได้แค่นี้ มากกว่านี้spoil เละ แต่ My Colony มันคือ The Sim บอกได้เลยฮะ มันคือ The Sim ถ้าใครชอบหมู่บ้านจัดไป จริงๆ มันจะมี mod อีกหลายตัวนะที่หมาอยากแนะนำแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไลฟ์เนี้ยไม่ใช่ไลฟ์นี้ เดี๋ยวคลิปเนี้ยหมาอธิบายแค่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูว่าเพื่อนๆอยากจะเล่น mod ตัวไหน บอกได้เลยฮะว่า ถ้าเราดูอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้ว่าเราอยากจะเล่น mod อะไร แต่เอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆพอจับแนวทางได้ว่า mod ตัวไหนมันทำอะไรได้อย่างที่หมาบอกไปตะกี้ Mekanism มันเน้นในการแปรรูปแร่ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบขุดแร่ทีนึงได้แร่ออกมาหลายๆชิ้นเนี่ย ก็เริ่มจาก Mekanism ก็ได้ แล้วเราก็มาดูว่าไอ้ Mekanism แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แบบมันจะมีเครื่องที่ใช้หลอม มีเครื่องที่ใช้ enriching ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห วุ่นวาย เพราะงั้น คลิปหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวหมาจะมาเป็นไอ้นี่นะฮะ การอธิบายว่า mod ที่หมาเล่นเป็นประจำใน mod pack Direwolf20 เนี่ย มันมี mod ตัวไหนบ้าง อย่างเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย หมาจะพูดถึงไอ้นี่ก่อนละกัน Mekanism เพราะมันเป็นตัวแรกที่หมาจะเริ่มในการเล่นพวก Direwolf ประจำนะ ก็ตรงคลิปนี้เดี๋ยวหมาก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปกว่านี้ก็เราก็จะมาไอ้นี่อธิบายพื้นฐานการเล่น mod พวกนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แน่นอนว่าก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะว่ามันเป็น mod ที่เล่นเหมือนกับ Minecraft แต่มันมีอะไรเยอะขึ้น เพราะงั้นไอ้ process ช่วงแรกของเกมของเพื่อนๆเนี่ยมันก็ยังคือเดิมฮะนั่นคือหาไม้หาเหล็ก ขุดแร่ แล้วพอเพื่อนๆมี แร่สักประมาณหนึ่งพอที่จะแบบว่าเริ่มไปสาย mod แต่ละอันได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะค่อยๆอย่างนี้ฮะค่อยๆเบนเข็มจากการเล่น Minecraft ปกติ ไปทางสาย mod มากขึ้นเรื่อยๆ ตามแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะลอง mod อะไร นะฮะตรงนี้ก็หมาก็คงแนะนำประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวคลิปนี้แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวหมาจะค่อยๆไอ้นี่ละกันนะค่อยๆอธิบายถึง mod แต่ละตัวในเชิงเจาะลึกมากขึ้นว่าอะไรเป็นยังไงเพราะตรงนี้ก็ล่อเข้าไป เกือบ 30 นาทีแล้วเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้เจ้าจิ้งจอกก็คงขอลาเพื่อนๆไปตรงนี้ก่อนละกันนะฮะก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นไอ้เจ้า mod pack ต่างๆนะใช่หมาลืมไปนิดนึง mod pack Direwolf เนี่ยมันเป็น mod pack ที่หมาบอกเลยใช่ไหมฮะว่ามันรวม mod หลายๆอย่างที่เขาอยากเล่น mod ที่คน popular อะไรพวกเนี้ย เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆเล่น mod ตัวอื่นอย่างเช่นพวกSky Factory หรืออะไรพวกเนี้ยแล้วมันมี mod ชนิดเดียวกัน อย่างเช่น Valhasia เนี่ยมันมี Mekanism มันมี Create เหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถเอาวิธีการเล่น mod ชนิดเนี้ยไปใช้กับ mod pack ตัวอื่นได้เหมือนกันนะ มันไม่ได้แบบว่าไอเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไอ้นี่ mod pack ตัวคนละชนิดกันมาใช้ด้วยกันไม่ได้นะ มันไม่ขนาดนั้น mod pack ก็คือ mod pack ฮะมันก็คือเอาหยิบ mod นู้นมายัดในนี้หยิบ mod นี้มายัดในนี้ เพราะงั้นพวก tutorial อะไรพวกนี้เพื่อนๆสามารถหาออนไลน์หา พวกเว็บพวก YouTube อะไรพวกนี้ดูได้แล้วก็เอามาเล่นให้มันสนุกได้ ไม่ต้องกังวลฮะมันอาจจะแตกต่างกันแค่ในบางเวอร์ชันอะไรแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวมันจะยาวจริงๆละก็เจ้าจิ้งจอกก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะที่แวะเข้ามาดูการแนะนำป้ายยาตรงนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในส่วนของ mod แต่ละอันกันมากขึ้นแล้วกันนะ เริ่มจาก Mekanism และระบบการปั๊มแร่คูณ 2 กัน วันนี้เจ้าจิ้งจอกก็ขอบคุณจริงๆนะฮะเดี๋ยวเจ้าจิ้งจอกลาไปก่อนละเย้ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เจ้าหญิงเจ้าจิ้งจอกไปแล้ว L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 